เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมขับรถคันนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ นี่คือรถยนต์ Honda CR-V Turbo EL four Wheel Drive ลองมาฟังกันครับว่าพอมีเทอร์โบต่อท้ายแล้วมันจะเป็นอะไรอย่างไรบ้าง ติดตามชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ Honda CR-V EL four Wheel Drive นะครับ เป็นรถยนต์ ในลำดับชั้น CR-V ซึ่งถือว่าเป็นเรือธงเป็น flagship ของ Honda แล้วก็เป็นรถยนต์ที่ มียอดขายรวมกันทั่วโลกอยู่ สิบสาม ล้านคันใน ห้า Generation ที่ผ่านมา ตัวนี้เป็น Generation ที่ หก นะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวใน Generation ที่ หก ที่มีที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ณ เวลานี้ ต้องใช้คำว่าณเวลานี้นะครับ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีรุ่นอื่นขึ้นมาเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ การตกแต่งภายในนั้นมีลายไม้เข้ามาแซมให้ดู จะเรียกว่าขลังขึ้นก็ว่าได้นะครับสำหรับการตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ ช่องแอร์เป็นแบบ รังผึ้ง ล้อกันกับกระจังหน้าที่ดูดุดันขึ้นมานะครับจอตรงกลางนี่ก็ สิบจุดสอง นิ้ว ส่วนจอที่แผงหน้าปัดมาตรวัดนั้นเป็นจอแบบ เก้า นิ้ว ระบบเครื่องเสียงใช้โบสลำโพง แปด ตัว ฟังกันสบายๆนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำแยกซ้ายขวาแล้วก็ มีช่องแอร์สำหรับตอน สอง ตอน สาม ครบถ้วน เบาะนั่งคนขับนี่ปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมด้วยระบบดุลหลังขึ้นมา สำหรับคนที่ต้องการ ความสบายแล้วแต่คนชอบไม่ชอบอย่างผมนี่ถ้าดุลหลังมีความรู้สึกฝืนๆผมก็จะปลดมันกลับไป ส่วนเบาะนั่งคนหน้าด้านซ้ายนั้น ปรับได้ สี่ ทิศทางด้วยกันนะครับเบาะตอนสองมีพื้นที่ใช้สอยเยอะใช้ได้ แล้วก็เลือกปรับพับได้ตามวัตถุประสงค์การใช้งานรวมทั้งเบาะตอนสามด้วยนะครับ ด้านบนนี่ก็เป็น ซันรูฟแบบ panoramic sunroof นะครับ มี Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์อยู่หลังพวงมาลัย พวงมาลัยเป็น Multifunction Steering Wheel เชื่อมต่อระบบต่างๆ แล้วก็ เรื่องของการปรับโหมดขับขี่ก็มีมาครบถ้วน ข้อมูลทางด้านเทคนิค ก็เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ หรือว่า Double Overhead Camshaft นะครับ แล้วก็มีจำนวนวาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ หรือว่าเป็นเครื่อง สี่ สูบ สิบหก วาล์วที่เราเรียกกัน แล้วก็มีระบบควบคุมจังหวะการเปิดปิดวาล์วระยะห่างอัตโนมัติ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Honda ที่เรารู้จักกันในนามของ วี เทค มีระบบอัดอากาศหรือว่า Turbocharger เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ความกว้างกระบอกสูบก็ เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ความจุจริงๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ สิบจุดสาม ต่อ หนึ่ง เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เมื่อทำงานที่ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่มีอัตราทดตั้งแต่ สองจุดหกสี่ห้า จนถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า ขับเคลื่อนในระบบ All Wheel Drive แบบ Real Time นะครับ คือจะควบคุมจังหวะอัตโนมัติครับ จังหวะไหนที่ขับเคลื่อน สอง ล้อ จังหวะไหนที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็น All Wheel Drive แบบ Real Time ซึ่ง Honda CR-V ใช้มาตั้งแต่ Generation แรกเลยก็ว่าได้นะครับ พวงมาลัยนั้นเป็น Dual Pinion แล้วก็ มีระบบช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าหรือว่า Electric Power Steering นะครับ ก็เป็น ดี อี พี เอส นะฮะ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระ multi-link พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ความยาวตัวรถทั้งคันก็ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความกว้างก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase นะครับ ก็เป็นระยะ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ส่วน track หรือว่าความกว้างของล้อ ล้อคู่หน้านั้น หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง มิลลิเมตร คู่หลังกว้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ยางเป็นขนาด สองสามห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว ถังน้ำมันจุ ห้าสิบเจ็ด ลิตร น้ำหนักตัวรถก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัมครับ นี่เป็นข้อมูลเป็น เอ่อ เรื่องของ fact sheet ของรถคันนี้นะครับ เรื่องของการขับขี่ก็ แม่ แรกทีเดียวเห็นสเปคเครื่อง พันห้าร้อย แล้วมันจะไหวไหมนะครับ แต่ว่ายังสบายๆครับนะครับ จะเร่งแซงจะขยับปรับ โยกย้ายช่องเดินรถจะเปลี่ยนทิศทางพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักดี น้ำหนักพวงมาลัยอย่างนี้ผมชอบนะครับ คือไม่เบาจนเรารู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่หนักจนกระทั่งต้องออกแรงแบบที่ ล้อเล่นกันว่าเล่นกล้ามเล่นกล้ามนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยแบบนี้หนืดหนืดหน่วงหน่วงพอให้ได้รับความรู้สึกเนี่ยขับสนุกครับ ตัวระบบ turbocharger ที่เข้ามานอกจากจะช่วยเรื่องลดมลพิษจากไอเสียแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือมาช่วยทำให้อัตราเร่งมันสนุกสนานมากขึ้น มันสนองตอบได้ดีขึ้น นะครับ กดแล้วก็ปรื๊ดขึ้นมานะฮะ เป็นรถที่ขับได้สนุกคันหนึ่งครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับ ช่วงล่างทำมาแน่น firm คงเพื่อรับกับ อัตราเร่ง ของเครื่องที่มีเทอร์โบบวกกับ เผื่อเอาไว้สำหรับเมื่อมีผู้โดยสารเต็มพิกัดเจ็ดที่นั่งบังครับ ผมเดาว่าอย่างนั้น เพราะนั้นช่วงล่างเลย firm ทำให้ขับได้สนุกมากขึ้นครับ ในบรรดารถยนต์ Honda CR-V Generation ที่ หก พูดง่ายๆว่าตัวใหม่ล่าสุดของ CR-V เนี่ย ตอนนี้มีตัวนี้ตัวเดียวครับ ที่เป็นที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง นะครับ นี่คือ Honda CR-V Turbo EL four Wheel Drive พอเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งบางท่านบอกเอ้าแล้วแถว สอง แถว สาม ไม่ต้องกลัวครับเขามีช่องแอร์ปล่อยไปนะครับ แล้วก็แอร์ก็ แยกส่วนซ้ายขวาอย่างที่ผมบอกตอนที่ขับ นะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ถูกกว่าตัวท็อปของตัวที่เป็น อี เอช อี วี หรือว่าตัวไฮบริดอยู่ก็ ค่อนๆแสน ร่วมๆแสนว่างั้นดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะขับเนี่ยอย่างที่เล่าทุกครั้งครับ ก่อนขับรถผมจะเอาสเปคมานั่งอ่าน พูดกันจริงๆ พอเห็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ผมนึกในใจเลย มันจะไหวเหรอวะกับ body เกือบ สอง ตัน คิดอย่างนั้นจริงๆครับ นอกจาก body เกือบ สอง ตันแล้วยังเป็นที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง คือที่นั่ง สาม แถว แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ all wheel drive real time เครื่อง หนึ่งจุดห้า พูดง่ายๆ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มันจะมาลากอะไรไหว แต่พอขึ้นขับจริงๆ แล้วต้องบอกครับว่าเครื่องสมัยใหม่ความจุน้อยๆเนี่ยอย่าไปดูถูกมัน เทอร์โบมันทำงานผสมผสานได้ดีครับ บวกระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive real time เนี่ยทำให้มันเป็นรถที่ขับได้สนุก แม้ว่าผมจะเคยขับเจ้าตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส โฟร์ Wheel Drive มาแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวนั้นขับได้สนุก แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าคนหัวโบราณอย่างผมเนี่ยพอได้ยินคำว่าเทอร์โบ แหมมันอยากสนุกกับมันเต็มที่ขับแล้ว สะใจได้ใจ ของแบบนี้ลางเนื้อชอบลางยาครับ คุณชอบเครื่องแบบไหนคุณชอบที่นั่งแบบไหน ต้องลองครับ ส่วนเรื่องการตกแต่งอะไรภายในนั้น ไม่ค่อยต่างกัน พูดง่ายๆอยากได้บุคลิกของรถแบบไหน ให้เหมาะสมกับลักษณะการขับของคุณ ลองและตอบตัวคุณเองครับ